พบกันอีกแล้ววันนี้เราจะมาทำไข่เจียวไข่มดแดงกัน อันนี้ก็คือไข่ไก่ ไข่มดแดง ที่เราเก็บไว้ในตู้เย็น เดี๋ยวเราจะไปตอกไข่กันก่อนเลย นี่คือไข่ที่เราก็ตีไข่ก่อน หลังจากตีเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็จะมาปรุงรสกัน เราจะเหยาะชูรสลงไปนิดนึง ตามด้วยน้ำปลาเล็กน้อย ระวังเค็มนะ นี่คือน้ำปลา หลังจากนั้นเราก็ใส่ไข่มดแดงลงไป แล้วก็ตีให้เข้ากัน อันนี้มันจะเป็นน้ำแข็งหน่อย เพราะว่าเราแช่ฟรีซไว้ ตีให้เข้ากันเลย แล้วก็เดี๋ยวเราก็จะนำไปทอดกัน เราก็เริ่มตั้งกระทะเลย ใช้ไฟกลางๆ น้ำมันพืช เดี๋ยวเรารอน้ำมันเดือดก่อน น้ำมันเดือดแล้ว เดี๋ยวเราก็จะใส่ไข่ลงไปเลย มันจะกระทู้นิดนึงนะทุกคน เราก็ค่อยๆ เพราะว่ามันจะได้แบบไม่เละ จากนั้นเราก็พลิกเลย ว้าว เราก็จะกดนิดนึงเพื่อให้ข้างใน น้ำมันเข้าถึงข้างใน นี่ไข่มดแดงก็จะสุกง่ายอยู่แล้ว เพราะเมื่อวานเราต้มไปแล้ว สุกแล้วจ้า เดี๋ยวเรารอให้มันสะเด็ดน้ำมันนิดนึง แล้วก็เดี๋ยวค่อยยกใส่จาน เป็นยังไงกันบ้างจ้า เสร็จแล้ว น่าทานไหมเอ่ย ลองไปทำกันดูนะจ้า ไข่เจียวไข่มดแดงของเรา